เพื่อนงงหนุ่มทำสัญญาซื้อรถไม่ผ่านออกไปขโมยรถหลบหนี วันที่ 25 สิงหาคม นายชัยธวัฒน์ วยพันธาอายุ 25 ปีค่ะ พนักงานขายรถจักรยานยนต์ของร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง ในตำบลคานหาม อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพคนร้ายก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีฟ้า ทะเบียนขอไข่ผอพึ่ง 2941 พระนครศรีอยุธยา ของนายชัยธวัฒน์ที่จอดเอาไว้ด้านข้างร้าน นายชัยธวัฒน์กล่าวว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา มีลูกค้าเป็นชาย 2 รายเข้ามาที่ร้าน เพื่อติดต่อขอทำสัญญาผ่อนรถจักรยานยนต์ จากนั้นค่ะทางร้านก็ได้ตรวจสอบเครดิตของลูกค้าแล้วก็พบว่าไม่ผ่าน ไม่สามารถทำสัญญาเช่าซื้อรถได้ ลูกค้าก็เลยเดินออกไปนอกร้าน ทิ้งเพื่อนอีกคนอยู่ในร้าน จากนั้นค่ะลูกค้าที่เดินออกไปก็ขโมยรถจักรยานยนต์ของตนที่จอดเอาไว้ข้างร้าน ซึ่งได้เสียบกุญแจเอาไว้ เนื่องจากเพิ่งนำรถจักรยานยนต์มาจอด จากการไปซื้อของมา แล้วก็รีบเอาของมาเก็บก่อน หลังจากนั้นค่ะลูกค้าที่กลายเป็นคนร้ายก็ได้หลบหนีไปทันที ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันก็ถึงกับงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าทำไมเพื่อนของตนถึงได้ขโมยรถของร้านไป ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ คนร้ายก็เคยมาเลือกดูรถจักรยานยนต์แล้ว พร้อมกับทำสัญญา แต่ก็ทำสัญญาไม่ผ่านมาติดแบ็คลิสต์จึงชวนเพื่อนอีกคนค่ะ ไปช่วยทำสัญญาแทน แต่เพื่อนก็ไม่ผ่านเช่นกัน หลังเกิดเหตุค่ะ ก็ได้นำภาพจากกล้องวงจรปิด แล้วก็เอกสารของลูกค้า ซึ่งทราบที่อยู่และตัวตนทั้งหมด ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.อุทัยจึงมีการติดตามตัวไปที่บ้านพัก แล้วก็พบว่าคนร้ายไม่ได้กลับเข้ามาที่นี่อีก ก็เลยนำเรื่องราวไปลงเตือนภัยใน Facebook และตามหาตัวคนร้ายรายนี้ รวมถึงอยากฝากบอกคนร้ายที่ก่อเหตุให้นำรถจักรยานยนต์ของตนมาคืน และจะไม่เอาเรื่อง ส่วนถ้านำรถจักรยานยนต์ไปขายต่อให้ใคร คนที่รับซื้อก็ขอให้ตรวจสอบด้วยว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของตนที่ถูกขโมยมาหรือไม่ หรือสามารถแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมมาหาตนได้ค่ะ